จะบอกให้เขารู้ตัวทำไม
เออมันก็มีเหตุผลว่า
เออมี มีเหตุผล
จะหลุดไม่บอกแล้ว
แต่เชี่ยเวทเลือกสีเขียว เฮียมันสวยจริงๆเหรอวะสีเขียวว่ะไอ้สัส มึงเลือกสีเขียวว่ะ มันดีจริงเหรอ มันดีจริงเหรอ แต่มันเกาะถนนอยู่นะแต่เบรกไม่ค่อยหนึบว่ะ ผมรู้สึกว่า ซี แปด ดีกว่าว่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันถึกหรือเปล่านะ ลองไปแต่งดูก่อนยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้แต่งอันนี้ยังไม่ได้แต่ง ถ้าแต่งมันน่าจะแบบว่าเฟี้ยวจัดเลย top หนึ่งร้อย top หนึ่ง แล้วเขาแต่งฟรีเหรอ แต่งฟรีเหรอครับแอดมิน
ใช่เดี๋ยวพี่ตะวันบอกพี่ตะวัน
แต่งฟรีเหรอครับผมผม
ครับเดี๋ยวผมแต่งเต็มให้
ผมแต่งไปห้าแสนแล้วอ่ะ ไปกดเงินมาห้าแสนอ่ะ
แต่งไปตอนไหนนะขั้นไหนเอ่ย
คันนุ่นอ่ะ เหลือไม่กี่อย่างครับโดนมาห้าแสนละหมดตังค์แล้วเนี่ย เหลือแสนหนึ่งอ่ะ โอนมาให้ผมสี่แสนก็ได้ครับ ผมเหลือเศษไม่เป็นไรหรอก
ใส่กล่องไหมครับเดี๋ยวผมใส่ให้เลย
ใส่ให้หมดเลยครับโอนมาให้ผมสี่แสน
ผมขอเช็คให้ชัวร์ก่อนได้ไหมสักครู่
มีคา stream เลยครับผมจะโกหกทำไมเนี่ย จะโกหกแอดมินกูก็โดนใบสิเฮีย โอนตังมาเลยสี่แสน สองหนึ่งเจ็ดตะวัน
โอเคครับ
อันนี้แต่งเต็มให้หมดแล้วใช่ป่ะของผม
ใช่ครับแต่งเต็มหมดแล้วครับ
สองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ด โอนมายังครับตะวัน
โทษครับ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 
ผมไปแล้วครับไม่ได้หรอครับ
อ๋อได้ได้แล้วครับได้แล้วครับไม่ไม่โอนมาห้าแสนเหรอ
สี่แสนครับผมโอนไป
ใช่เหรอวะ
จันดี้ janangkaan ครับเงินเข้าแล้วครับแต่ไม่มี statement ให้ดูครับ
อ๋อโอเคครับ ค่อยกดเก็บตังค์เอารถสีมากัน
อย่าหิวดิ
ห่อให้หมดห่อให้หมดห่อให้หมด
ไอ้เซิร์ฟเซิร์ฟกูมีรถแท็กใหม่ให้มึงลองอุ้มนะเซิร์ฟ
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้วุ่นจัดเลยลุงได้ยี่สิบเคสอ่ะ
โอเคโอเค
ได้โคตรเยอะเลย
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวกูแต่งรถก่อนแป๊บนึงนะ
ตำรวจมาแล้วเวทเวทออกไปไว้น้องเวท
มาตำรวจมาตำรวจมา
ไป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 
เดี๋ยวใครได้มารับมา
ต้องไม่ต้องพี่ไม่ต้องไม่ต้องอุ้ยโทษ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 
เฮ้ยขยับขามาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นขาแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย ตัวนี้ก็น่ารัก
ดูยากมาก
ครับ
ครับ
อันนี้อีกคันหนึ่งครับตะวันคันไหนวะคันนี้คันนี้ครับ จะไฟแล้วบอกไฟเสร็จแล้วจะไฟแล้วบอกผมจะไปดู นี่น้องๆอุ้มกันอยู่ผมพยายามแต่งรถมาเดี๋ยวให้เอาไปให้น้องขับ อยากรู้ว่ามันดีป่ะ
เออ
สีอ่อนๆหน่อยอะ
สีบ่อพี่
ถ้าสีเข้มไปโดนตำรวจไล่สีอ่อนๆหน่อย อุ้ยแรงว่ะ แรงนะเนี่ยไอ้เหี้ยขนาดไม่จูนนะเนี่ย เลี้ยวดีเบรกดี balance ดีแต่ว่าเบรกมันยังไม่ค่อยดีสุดอ่ะเบรกมันไม่จิ้มเลย เบรกมันไม่ค่อยจิ้มอ่ะแต่ต้องลองจูนดูว่ามันจูนมันจะเป็นสภาพไหน ใครเห็นก็คิดว่าใครเห็นก็รู้ว่ารถกูอ่ะ ไอ้เหี้ยเพราะฉลามนี่แหละไอ้สัส ฉลามจะขายได้กี่ล้านวะ รถหลอดหนึ่งสองหลอด คนหลอดสองหลอด คนเมา
อย่างหนึ่งว่ะเฮียมันมาอีกคันหนึ่งแป๊บนึง ตามตามอยู่ไหนอ่ะ
มึงอยู่ตรงโซนปั๊มหัวใจเอ้ยบ้านหัวใจอ่ะอาหาร
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้กูอยู่ตรงงัดบ้าน
บ้านดอมินิกโทเลโต้อ่ะ
เอามินิโทเลโต้
บ้านหัวมุมอ่ะสักบ้านหนึ่ง
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตฟังกูหน่อยมึงมีศพ
อ๋อโอเค
ตอนเนี้ย
รู้ละ
ฮออยู่
ไอชีพี่รอดแล้วแต่พี่ไม่มีกล่องซ่อมแล้วว่ะเนี่ยที่หายแล้วทำไง
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
หาหาที่ซื้อไปเลยพี่เต๋อหาที่ซื้อไปเลย
ไหน มาหลังบ้านดิ
อะไรก็เต๋อ
ซื้อยัดซื้อยัดอ่ะ
พี่เต๋อเอาอะไรพี่เต๋อ
ไม่ไอเต๋อุ้มศพไม่ใช่รถกูรถลุงอาคมเนาะอันเนี้ย
เขาจักรพรรดิไล่นะ
เต๋อพี่โดนอะไร
ตรงไหนวะก๊อตหลังบ้าน
ไอ้เหี้ยหลังบ้านไงบ้านหัวใจอ่ะเป็นบ้านเป็นกลุ่มวงงอ่ะ
หลุดแล้วตอนเนี้ยกำลังจะไปซื้อที่สักที่หนึ่งไม่บอกแล้ว
เออเอาแล้วแต่พี่อ่ะ
ได้เดี๋ยว
ไม่บอกแล้วกันเฉย
ไม่บอก
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
ไม่อะไรเดี๋ยวพี่เต๋อ
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้ไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวไม่บอก
เขากดเคสอีก
จะบอกให้เขารู้ตัวทำไม
เออมันก็มีเหตุผลเออพี่มีเหตุผล
จะหลุดไม่บอกแล้วกัน
รอจับนะ
ไม่บอกแล้วพี่ค่อยไปล้อหลอกมันอีกทีนึง
ทางนี้ทำไมทางนี้ตำรวจไอ้หาน
ที่ที่แปดแดงใครเนี่ย
สุดท้าย
คนเอายัง
กดเคสที่พี่ซื้ออยู่ดีต่อให้พี่ไม่บอกอ่ะ
ไฮเวย์โรงพยาบาลมีตำรวจโดนตำรวจไล่อยู่ เกียโดนตำรวจสวนเรียนมารถพังเลย
เอาเลย
แม่งซีแปดแม่งโคตรบางอะนะเว้ยเนาะ
ท่านเป็นเกมแล้วเหรอ
ยังไม่เกม
แก้สี่แปด
เออบางเวอร์เลยบางแบบบางชิบหาย
บางเขียบปะบางเขียบปะ
รถพังแต่วิ่งอยู่แปดร้อยเก้าสิบตอนเนี้ย
เฮ้ยรถรถอะ
อะไรวะนะ
จัด
ว่าแปลก
แปดร้อยเก้าสิบนี่เอาอะไรตาม
เราเรานำเข้าจรวดมาแล้วเหรอตอนนี้เราขี่จรวดกันหรือเปล่า
เดี๋ยวอีกคันหนึ่งให้
เมืองบนนะ
จีมาตีเลยดูเลย
ไหนบ้างขอข่าวหน่อย
มันทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย แกทำอะไร
อุ้มอุ้ม
ใครไม่ได้ทำอะไรปะ
ผมไม่ได้ทำอะไรพี่ก๊อต
ไหนอะ
อยู่ปั๊มบนปั๊มเนี่ยปั๊มงัดร้านเอแซ
เออรอตรงนั้นอะ
น้ำมันเหรอ
ตำรวจเจอกูแล้ว <laughs> ตำรวจหิวเป
หลุดแล้วได้ซ่อมแล้ว
ไอพี่นะตำรวจหิวเปอ่ะ
พี่จะเพิ่มเวลาไง
รอดอยู่ใช่ไหม
ไม่เลี้ยวช้าหรือว่าอะไรต้องดูบนเขาขอความถึกแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวดูบนเขาความถึก
มันเหลือปะวะไฟนั่นน่ะมันเหลือหรือ
นี่ของพี่จุกอ่ะเขาเขาเรียกอยู่อ่ะพี่
ได้แล้วได้แล้ว
เป็นตัวปืนนะที่เหลือ
หมายถึงว่า
ผมมีอะไรจะบอก
พี่เต๋
แต่ฮอแท็ก อำนวย
ตัวปืนที่มันไล่ที่มันไล่ที่มันไล่เจอบ่อยๆก็ไอ้
เหี้ยไอ้เหี้ยก๊อตควย
ไปละ
ไอ้สัตว์กับหมา
ตาย
ไงอ่ะผมไปละอยู่ดีจี
ทำไมเราถึงยังมีห่อเปวะเราไปรีศพกัน เอ้ยเราไปรีห่อที่เรเบลเราไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ถึงไม่มีห่อห่อศพกันหรอ
ไม่พอไงไม่พอ
โอ้
แต่อำนวยระวังด้วย
ทำไมในเคสในเมืองมันเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ในเมืองอ่ะตำรวจแม่งปาดชนอ่ะ
กูดึงอยู่เนี่ยกูดึงอยู่ในเมืองเลยมันบ้าอยู่
ถ้าตำรวจชนเทคสองได้ปะ
จักรพรรดิ
ให้ได้แล้วชนแรงๆ
กลางเด้อสารแดงสารแดง
ไปช่วยปะอยู่ไหนพี่พูดที่มา
ป้าไอ้ป้าอำนวยอำนวยอำนวยมาดิมีแยกมาด้วยเร็ว
อยู่เสาร์อาทิตย์เนี่ยอยู่เสาร์อาทิตย์
เร็ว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 
ดีๆหน่อย
เอออย่าอย่าเกมเยอะนะเว้ยอย่าเกมเยอะนะเว้ย
เสาร์อาทิตย์ใหม่พี่เต๋อส่งมาถึงปะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ยังยังไม่มีใครเกมยังไม่มีใครเกม
เวลาจะเกมอ่ะเวลาจะเกม
เกมละหนึ่งเกมละ
นี่ไงนี่ไงพี่พี่อำนวยพี่สองพันแยกมาพี่
เส้นเส้น บี บี ซี นะมันไล่กูละ
พี่ผมเพิ่งผ่านเสาร์อาทิตย์ใหม่แล้วพี่เต๋อแข็งใจไว้ก่อนนะ
มึงรีบมาตอนเนี้ย
โอ้ผมรีบที่สุดแล้วพี่
ไหวนะ
เฮ้ยกูยืนแค่น้ำมันหมดนะน้ำมันหมดกับเวลาคุกนะกูอ่ะ
สามท่อมีฮอนะพี่
พี่ต้องเปลี่ยนรถป่ะพี่ต้องเปลี่ยนรถป่ะผมจะได้ไม่ล็อก
หน้าคุก
ที่ไหนที่ไหนมีฮอนะ
ต้องเปลี่ยน
ตามท่อตามท่อ
พี่ตรงไหนผมเห็นแต่ฮอจักรพรรดิมันเนี่ย
ก็เนี่ยตรงฮอมันเลยเนี่ย
ตรงฮอมันเนี่ยพี่ไปไหนล่ะ
ก็โดนย่ามันเนาะไอ้เหี้ยมึงให้กูทำไงเฮ้ยรอแป๊บนึงนะครับผม
คนหาอยู่พี่ใจเย็นดิพี่
ไอ้เหี้ยมันมันมันไม่เหิน
อาวันอยู่ตรงสี่แยก
ให้มันแบบ
บอลส้มนะ
ส้มไหนวะไอ้ตรงพงโปอ่ะแถวพงโปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหไปอย่างไวอ่ะตอนแรกอยู่บ้านบีบีซีอ่ะ
โดนตำรวจตามออกเมือง
กูได้ลากเข้าทะเลทรายนะตอนนี้
มันตามกูอยู่
จะเอาเปเหรอ
ถ้าลงดี
เอาเปเลยเอาสุดเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไปจุกในเมืองเหรอ
กูจะเข้าเข้าไปเข้าไปหาในเมืองเนี่ย
ยากมันยากสามพันว่ะกับฮอ
น่าจะเล่นบายก่อนนะ
โอ้ยใครแม่งสวน